คลิปนี้ลองทรงสูงไล่เฟดนะครับ สมัยก่อนเรียกรองทรงสูงขอบขาวนะครับ ทุกวันนี้เป็นรองทรงสูงไล่เฟด อันนี้เป็นเฟดขาวนะครับ รองทรงสั้น หล่อๆเท่ๆนะครับ เด็กนักเรียนรอดอผู้ใหญ่ วัยรุ่นตัดได้หมดนะครับทรงนี้ ตัดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตัดแล้วหล่อเท่นะครับ ทรงผมสั้นเท่ๆชมกันนะครับทรงผมสั้นเท่ๆลองทรงสูงไล่เฟด หล่อๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ